ครับคราวนี้เราจะมาต่อกันนะครับในส่วนของตัว Heteroscedasticity ในส่วนที่สองสำหรับในส่วนนี้นะฮะเมื่อกี้ต่อจากส่วนแรกนะฮะผมพูดไปว่าผมยกตัวอย่างนี้เป็นตัว income กับตัว saving แล้วก็แสดงให้เห็นว่ามันมีภาพของการการกระจายตัวของตัวกลุ่มข้อมูลเนี่ยนะฮะที่ทำให้ตัวที่มันสะท้อนว่าตัว variance ของตัว disturbance term เนี่ย ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะคราวนี้ประเด็นก็คือว่าเราเอ๊ะเราเคยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะมีลักษณะหรือว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวแบบจำลองเนี่ยมีมีลักษณะของตัว heteroscedasticity อันแรกนะฮะในแบบจำลองของเราเมื่อกี้นะฮะคือตัวแบบจำลองตัว saving แล้วก็ income นะ ผมใช้ว่าเป็น saving and income นะครับ ตรงในแบบจำลองตรงนั้นนะฮะเราจะพบว่าเมื่อ income นะหรือว่าตัว เอ็กซ์ ไอ นะฮะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ตรงนี้คนจะมีอะไรครับจะมีตัว discretionary discretionary income ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยฮะ คราวนี้พอเรามีตัว discretionary income ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเนี่ยคนเนี่ยก็จะสามารถเลือกรูปแบบในการออมเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นพอคนเลือกรูปแบบในการออมได้หลากหลายมากขึ้นข้อมูลของการออมก็เป็นไงครับกระจัดกระจายตัวได้กว้างหรือว่ากระจัดกระจายตัวได้แตกต่างกันได้หลายรูปแบบ ตรงนี้แหละมันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเกิดลักษณะของตัว heteroscedastic ในตัวแบบจำลองของเรานะครับ อันที่สองต่อไปตรงนี้นะฮะเป็นตัวแบบจำลองที่ว่าอาจจะเป็นตัวที่นิยมในการยกตัวอย่างให้กับให้กับนักศึกษาเนี่ยให้เข้าใจในห้องเรียนก็คือแบบจำลองที่เกี่ยวข้องกับการกับความผิดพลาดในการพิมพ์ดีดนะฮะ ตรงนี้ผมขอวาดกราฟให้ดูก่อนนะ มีสามแกนด้วยกันนะครับ ในแกนตั้งตรงนี้นะฮะมันคือตัว density นะครับมันคือตัว density แกนนอนนี่นะครับมันจะเป็นตัวจำนวนคำที่ผิด แล้วมันก็จะเป็นอีกอันอีกแกนหนึ่งก็จะกลายเป็นตัวระยะเวลาในการเรียนรู้นะฮะตัวนี้คือตัว density นะ density อันนี้คือเป็นอะไรดีเป็นตัว จำนวนคำ ที่ พิมพ์ผิด นะครับตรงนี้คือตัวระยะเวลา ในการเรียน ในการเรียนพิมพ์ดีดนะนะครับในการเรียนพิมพ์ดีด เราจะพบว่าถ้าเกิดว่าเราดูเฉพาะตัวไอเส้น regression นะฮะ พอระยะเวลาในการเรียนรู้เรามากขึ้นเนี่ยความผิดพลาดของเราเนี่ยมันควรจะต้องเป็นไงครับ มันควรต้อง ลดน้อยลงนะฮะควรต้องลดน้อยลง นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเพิ่มมากขึ้นนี่ก็น่าน่าคิดนะฮะน่าคิดแสดงว่าเราต้องพยายามเพิ่มขึ้นนิดนึง ตรงนี้นะครับเราจะพบว่า ในช่วงแรกอ่ะ ผมไว้ตรงนี้นะฮะระยะเวลาในการเรียนนะเป็นตัว เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วกัน นี่เป็น เอ็กซ์ สอง ไล่มาเรื่อยนะฮะเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็น ยิ่งตัว x นะฮะพุ่งเข้ามาหาเรามากทางนี้นะครับเท่าใดก็ตามนะครับนั่นแปลว่าระยะเวลาในการเรียนของเรามันเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เช่นเดียวกันนะครับ ในทางด้านฝั่งของตัวแกนที่มันพุ่งเข้าไปทางด้านขวามือของเราก็คือตรงนี้นี่เป็น วาย หนึ่ง นี่เป็น วาย สอง ไล่ไปเรื่อยเป็น วาย สาม นะครับ ให้จำนวนคำที่พิมพ์ผิดเนี่ยเป็นตัวแปรทางซ้ายมือหรือเป็นตัว dependent variable และตัวแปรทางขวามือเป็นตัว independent variable คือตัว x ระยะในการเรียนรู้นะฮะ เราจะพบว่านะฮะ ตรงนี้ยิ่งพอเราเรียนในตอนแรกเนี่ย ไอการพิมพ์ผิดของเราเนี่ยข้อมูลนะเอามาพลอตนะฮะ มันจะค่อนข้างกว้างฮะ density เป็นแบบนี้ แต่พอเราเริ่มเรียนมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่ม advance ขึ้นฮะ ความผิดพลาดจึงไงครับจึงลดน้อยลง ตัวนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะเวลาเราวาดเนี่ยลักษณะของตัวอย่าลืมว่าตรงนี้เราแค่ relax assumption เฉพาะตัว heteroscedastic ดังนั้นตัว disturbance term เนี่ยยังคงแจกแจงแบบ normal อยู่ และมีตัวการแจกมันมีลักษณะของตัว assumption ที่เหลืออันอื่นเนี่ยมันยังมันยังเหมือนเดิมนะฮะเราแค่ relax เฉพาะตัวไอ้ variance ของตัว disturbance term เท่านั้นเอง ตัวนี้เวลาเราวาดภาพเนี่ยจุดที่ว่าเป็นค่ากลางที่อยู่บนจุดนี้นะฮะไอ้จุดที่เป็นลักษณะของตัวการแจกแจงเนี่ยจุดที่ข้อมูลไปกองกันอยู่นะฮะมันน่าจะต้องมากองกันเป็นไงครับตรงแถวค่ากลางตรงนี้นะนะฮะนั้นจุดที่มันโด่งที่สุดเนี่ยมันควรต้องอยู่ตรงค่ากลาง ควรต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเพื่อความง่ายในการให้ดูเป็นตัวอย่าง คราวนี้พอเราเรียนมามากมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับ เราก็อาจจะเป็นไงเอ่ย ไอความผิดหรือว่าตัวจำนวนคำที่ผิดเนี่ยนะฮะมันจะผิดน้อยลงฮะจะผิดน้อยลง ซึ่งคราวนี้นะฮะพอเราผิดน้อยลงปุ๊บถ้าเรามาดูลักษณะของการกระจายตัวของตัวข้อมูลเนี่ย มันจะเป็นแบบอะไรครับแบบหุบปลายครับ หุบปลาย นั่นคือตัว variance นะฮะ ของตัว disturbance term เป็นไงครับเป็นแบบ decreasing variance นะฮะเป็นแบบ decreasing variance นะฮะหุบปลาย ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่พูดไปถึงตัวลักษณะของตัวการแจกแจงของตัว disturbance term นะไม่จะไม่เข้าไปยุ่งกับพวก kurtosis นะฮะพวก skewness ต่างๆเพราะเราจะดูเฉพาะตัวฐาน ในการกระจายตรงตัว data เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะพอเราเรียนมากขึ้นปุ๊บเห็นไหมความผิดพลาดเรามันน้อยลงครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะอันหนึ่งที่ทำให้เกิดตัวอะไร heteroscedasticity นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเรียกเป็นตัว error learning model ก็ได้ นะครับ คราวนี้นะฮะอันที่สามต่อไปนะอันที่สาม นะครับ ตรงนี้อาจจะมาจากการพวกการเก็บข้อมูลฮะ การเก็บข้อมูล ที่เอามาใช้ในการทำแบบจำลองเนี่ยของนักวิจัย บางทีถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคในการเก็บข้อมูลที่มันดีขึ้นเนี่ย เจ้าตัว variance หรือว่าตัวไอ้ลักษณะของการกระจายตัวของตัว data นี่นะครับ แต่แต่ละจุดเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ตรงนี้แหละมันก็อาจจะมีผลกับลักษณะของการแจกแจงของตัวไอ้ data ตรงนี้ แล้วมันก็อาจจะทำให้ก่อให้เกิดตัว ปัญหา heteroscedasticity ได้นะครับ โอเค คราวนี้คือตรงนี้เป็นสาเหตุนะครับ ก็น่าจบไปนะครับ สาเหตุแล้วก็รูปแบบที่มันเกิด ผมขออนุญาตขมวดปมนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปกันต่อ รูปแบบเนี่ยของตัว heteroscedasticity เนี่ยมีหลายแบบมากนะ จริงๆแล้วมีหลายแบบ ตัวอย่างที่ว่าเราอาจจะเมื่อกี้เรายกไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีแบบ รูปแบบสามัญประจำบ้านได้เป็นรูปแบบที่เรานิยมแล้วกันนะฮะนิยม แต่คราวนี้มันก็ยังมีได้อีกหลายแบบเหมือนกัน อันนี้ผมวาดให้ดูนะครับ คือสรุปก็คือว่าหัวใจหลักของมันคือว่าถ้าเกิดว่าการกระจายตัวไอ้ตรงฐานข้อมูลเนี่ยหรือว่าตัว variance หรือความแปรปรวนของ disturbance term เนี่ยในแต่ละจุดไม่เท่ากันเนี่ยนั่นแหละคือ hetero แล้วนะฮะมันคือ hetero อยู่แล้ว อ่ะคราวนี้เนี่ยลองลองมาดูกันหน่อยสินะฮะให้นี่เป็น y เหมือนเดิมนี่เป็น x นะฮะเป็น y เป็น x เป็น y เป็น x นะฮะ data เนี่ยอาจจะแบบนี้ก็ได้ กระจายตัวมากขึ้น เดี๋ยวนะเนี่ยกระจายตัวมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามองเป็นเส้นประเนี่ยลักษณะของกลุ่มข้อมูลเนี่ยจะเรียงตัวแบบ เนี่ยแบบ บานปลายนะฮะแบบนี้เนี่ย variance จะมากขึ้น ยิ่งค่า x นะฮะเพิ่มมากขึ้น variance ของตัว disturbance term ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมเขียนเป็นตัวเส้นประแล้วกัน เพื่อให้เห็นเป็นตัวลักษณะของการเรียงข้อมูล ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะคล้ายกับตัวแบบจำลองไอ้ error learning model นะฮะคือยิ่งเรียนมากปุ๊บเนี่ยความผิดพลาดก็น่าจะน้อยลง ยิ่งค่า x เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ยิ่ง x เพิ่มมากขึ้นปุ๊บเนี่ยตัว variance ครับของตัว disturbance term จะเป็นไงครับ จะยิ่งลดลงครับ และแบบอันนี้อันสุดท้าย ถ้าค่า x เพิ่มมากขึ้นปุ๊บนะฮะ ข้อมูลอาจจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ variance มากในตอนแรก variance น้อยในตอนกลาง แล้วก็ไป มากขึ้นอีกทีนึงในตอนหลังนะครับ จุดที่ผมพยายามจุดเหล่านี้เป็นจุดกลุ่มข้อมูลนะครับ โอเค ทั้งหมดนี่แหละคือตัวรูปแบบ ของปัญหา Heteroscedasticity คืออะไรครับ คือการที่ความแปรปรวนของตัวก่อกวน หรือว่าตัว variance ของ disturbance term นั้น มันมีค่าที่ไม่เท่ากันในแต่ละตำแหน่งของตัวข้อมูลครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมคิดว่าคงจบลักษณะของตัว heteroscedasticity เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวในเลคเชอร์ถัดไปเราจะมาดูกันถึงวิธีการแก้ไขปัญหานะฮะ ดูถึงวิธีการตรวจสอบอ้อแล้วก็เราจะมาดูกันว่าพอมันเกิดปัญหา hetero แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลต่อตัว estimator ที่มาจากวิธีการแบบ ordinary least square เนี่ยอย่างไรด้วยสำหรับเลคเชอร์นี้ผมคงจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับทุก